ครับวันนี้นะครับวันพุธที่13โอ้13มหาอุดแข็งแล้ววันพุธด้วยนะวันพุธเป็นราหูนะครับ13โอ้ยวันนี้แปลว่าทายดวงต้องแม่นยำมากๆเลยนะวันพุธที่3พฤษภาคม2563นะครับแล้วก็ตกอะไรรู้ไหมตกคริสตศักราช2020นะครับนะ ก็คือ 2020 นะครับอันนี้เป็นของปู่แน่เพราะแล้วหนูอาร์มหนูชื่ออะไรนะหนูชื่อเล่นชื่ออะไรลูกหนูชื่อเล่นชื่ออะไรแล้วอายุกี่ขวบลูกหนูเก่งมากเลยหนูดูดวงเก่งมากเลย บอกตรงๆนะหนูมีความอดทนสูงมากดูดวงอันนี้ต้องอวยนิดนึงนะเพราะว่าน้องเขาเก่งจริงๆนะครับถึงจะมีถึงครูพัฒน์จะมีลูกสาวเก่งนะครับแต่ว่ายอมรับเลยว่า เฮ้ยคนนี้ตอบได้ละเอียดมากเลยนะครับอันนี้ชื่อปู่ใช่ไหมสุขภาพของปู่เป็นอย่างไรใช่ไหมลูกอ่ะเรามาวิเคราะห์กันก่อนดีกว่านะครับเนาะสุขภาพของปู่เป็นอย่างไรนะโอมศรีคเนสายนะมหานโมพุทธายะไพ่ขึ้นพระสังฆราช ไพ่ขึ้นสังฆราชเนี่ย วาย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  โทษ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 ปั๊บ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  ใจเย็นน้องแบมใจเย็นใจเย็นน้องแบมใจเย็นน้องแบมคืออย่างเงี้ย คือถ้าไพ่ขึ้นว่าสังฆราชเนี่ยหมายความว่าอย่างไรจริงๆไพ่ใบเดียวเนี่ยแปลได้หลากหลายมากเลยหนูก็เก่งอยู่แล้วนะสิ่งที่จากประสบการณ์นะ สุขภาพปู่มองในทัศนคติในแง่บวกมักจะดีขึ้น นะแต่ได้มาจากบุญบารมีแล้วก็บุญบารมีมี2อย่างนะมีซ้ายและขวาบุญบารมีของตัวของปู่เองกับบรรพบุรุษ นู่นเนี่ยอันนี้ก็คือบุญบารมีของปู่เองอันนี้บรรพบุรุษอันนี้บุญบารมีของลูกหลานเห็นไหมตรงนี้นะฮะไม่ใช่2อย่างหรอก3อย่างนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไอ้ที่พูดคืออะไรรู้ไหม หมอกลับมองว่าทัศนคติบอกว่าสุขภาพปู่นะไม่ได้แย่ความรู้สึกของเรานะไม่ได้แย่แต่เราอาศัยในช่วงตอนนี้อาศัย นะ เราอาศัยอะไรแรงกำลังใจพลังบวกกับ การสวดมนต์ไหว้พระวิงวอนหรือผลักดันจากกำลังเทวดาจากการสวดมนต์นี่แหละนะถ้าเรานับถือศาสนาพุทธหรือกึ่งพราหมณ์เนี่ยเราทำดูนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเพราะว่าไพ่ขึ้นพระสังฆราชพระสังฆราชแปลว่าพระอันนี้บางทีแปลในทางในก็คือบรรพบุรุษอันนี้ก็คือตัวปู่บุญบารมีปู่อันนี้คือบรรพบุรุษอันนี้หมายถึงตัวเราหมายความว่า3ส่วนนี้มาผสมกันพอมาผสมกันปั๊บเนี่ยสุขภาพปู่เนี่ยอยู่ด้วยได้แรงตรงนี้นะแล้วก็จะดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแต่บอกนิดนึงนะครับว่า ไม่รู้ว่าพื้นฐานในอดีตของปู่เนี่ยก่อนหน้านี้ปู่ไปทำอะไรไว้เกี่ยวหรือเปล่าเกี่ยวพันหรือเปล่าเช่นมีลูกศิษย์ลูกหาหรือมีทำอะไรไว้แล้วมีคนที่กำลังประสบความสำเร็จหรือมีปู่มีเล่นมันจะพูดอะไรว่าปู่มีของบางสิ่งบางอย่างของดีบางสิ่งบางอย่างแล้วยังไม่ขยับขยายสืบทอดให้กับลูกหลานหรือเปล่าเพราะไพ่ขึ้นนี้นะไพ่ขึ้น High Priestess นะนั่นคือสิ่งบอกไว้เอางี้ขอพูดแบบรักไก่แล้วกันตัวหนูชื่ออะไรนะ ครูพัฒน์บอกอย่างนี้แล้วกันครูพัฒน์แนะนำว่าให้ตัวหนูอ่ะบูชาเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงพระแม่พระอุมาพระแม่ลักษมีเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงใส่คอไว้ด้วยนะแล้วหนูจะประสบความสำเร็จด้วยหนูจะเป็นหมอดูที่มีเกียรติยศชื่อเสียงมีเงินมีทองและแม่นยำมากๆนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะแล้วหนูอาร์มหนูอายุ13 ปีใช่ไหมลูกสาวครูพัฒน์ลูกสาวบุญธรรมครูพัฒน์แต่เดี๋ยวนี้มันไม่อยากให้เป็นลูกสาวแหละมันรู้มันอยากให้เป็นอะไรนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับบางทีมันก็เรียกเราอาสมัยก่อนมันก็ยังเรียกเราพ่อเดี๋ยวนี้มันเรียกเราอาอีกหน่อยรู้สถานะมันจะเรียกเราหมาหรือเรียกเราเมียนะไอ้ลูกสาวเรานินทามานิดหนึ่งหนูอาร์มหนูอายุ13 ปีวันนี้วันดีด้วยนะวันนี้วันที่13ด้วยวันพุธด้วยสิ่งที่กำลังบอกหนูอาร์มคือ High Princess นะมีแรงขับเคลื่อนมีแรงผลักดันนะเป็นหมอดูที่แม่นยำมากต่อไปจะเก่งมากมากมากต้องขออวยหน่อยนะเพราะรักมากนะชอบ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 นะถูกทำอาชีพไหนก็มีคนไม่ถูกใจหรอกลูกต่อให้หนูไปคอมเมนต์อะไรต่างๆมันก็มีคนด่า <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสมันอย่าไปยึดติดนะพระเจ้าบอกว่าอย่ายึดติดอะไรมากมายพระเจ้ายังเจอคำนินทานั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะโอเคนะอันนี้แบบคุยแบบรั่วๆนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้มาแบบสายเฮสายฮาแต่แม่นยำนะจ๊ะนะแม่นยำนะจ๊ะคุยแบบรั่วๆแล้วก็แม่นยำนะจ๊ะ นะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะลูกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคุยนานนิดนึงพอดีมีหมอดังนะอีกหน่อยน้องเขาจะต้องโด่งดังนะฮะชื่อหนูอาร์มนะครับน้องอาร์มนะครับนะต้องบอกตรงว่าอีกหน่อยอาร์มจะต้องโด่งดังนะครับนะอารยาอยู่ไหมลูกอารยาปักหมุดให้พ่อมันหรือเปล่าวะมันเหมือนไม่ปักหมุดให้พ่อมันไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเอาทำนี้ก็ได้ นะ แต่พ่อปักเลขที่บัญชีเอง นี่ อ่ะมาต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้ฟังน้องแบมแล้วนะครับ ต่อไปยิปซีคือชีวิตน้องฟ้านะครับน้องฟ้าเมื่อกี้คุยกันเรื่องอาร์มนะน้องแบมคือแบมไพลินนะที่ร้องเพลงหอยกระรอยยิ้มนะจริงๆมันชื่อเพลงบ่ต้องการเศษใจนะครับ24คือชีวิตฟ้านะครับวันอังคารนะกดแชร์ให้ครูพัดเร็วใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะ30พค38ลาปีกุลนะปีกุลนะลูกค้าสั่งครีมเรา เขาจะรับของเราไหมคะเก็บเงินปลายทางค่ะ น่าจะรับนะครับน่าจะรับมาไพ่ขึ้นถ้วยเลี้ยงฉลองนี่น่าจะรับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับโอ้เดี๋ยวนี้เก็บเงินปลายทางแล้วเหรอโอเคนะจริงๆพวกที่เก็บเงินปลายทางนี่ต้องมีกำลังทรัพย์สูงนะประมาณนั้นนะครับ นะใจว่าใจเลยนะเอาเถอะเอาเถอะยังไงก็ยังเป็นเชิงบวกอยู่นะยังไงก็เป็นเชิงบวกอยู่นะครับ ไปดูไลฟ์สดเร็วคนงาม นะครับโอเคน่าจะรับนะลูกนะขอให้อวยพรขอให้สมหวังนะน้องฟ้านะเนียนนมนะหรือมีความโชคดีเข้ามาในช่วงระยะนี้นะ ครับนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับปู่ทำของครับแต่ไม่ได้สืบทอดให้ อ๋อ คืออย่างนี้นะลูก คืออย่างนี้นะคะ ถ้าหนูจะรับของอะไรของปู่ก็แล้วแต่ให้รับในเชิงบวกนะอะไรที่เชิงลบหนูอย่ารับนะหนูอามนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะไอสิ่งที่หมอพูดนี่คือในเชิงบวกนะครับก็คือว่าคือเรารับคือบางทีคนเราอ่ะมันมีทั้งดีแล้วก็มีเรื่องส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีนะลูกนะเหมือนปู่ครูพัดเลย อ่ะอันนี้เล่าไม่ใช่เวอร์นะเว้ยเล่าให้ฟังทุกคน ถ้าปู่ครูพัดเนี่ย ไม่เล่นหวยไม่เล่นไก่นะเว้ยครูพัดนี่เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของประเทศไทยเลยอันนี้ไม่ใช่พูดเวอร์นะ ที่คลองดินดำเขาใหญ่ไปถามดูได้เลยนะเป็นของนายอะไรนะที่คลองดินดำเขาใหญ่เนี่ยเป็นของปู่โอ้โหปู่เนี่ยมีพื้นที่ติดเขาใหญ่เลยโอ้โหแบบโอ้น่าจะ โอ้โห มหาศาลอ่ะไม่ใช่100 ไร่อ่ะมากกว่า100 ไร่อ่ะแล้วปู่ขายกินไปได้เล่นไก่ไง แต่ สุดท้ายคือผู้พันซื้อที่ไว้นะที่ของปู่โคตรสวยเลยถ้าปู่เหลือไว้ให้ลูกหลานบ้างนะอันนี้ไม่ใช่โทษปู่นะเป็นที่ของปู่นะก็คือป่านนี้หมอครูพัฒน์เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้นนะเราบอกว่ากรรมใครกรรมมันนะครับแต่เราเป็นลูกหลานเราต้องกตัญญูนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่ได้สอนให้หนูอาไปหักคอไก่นะลูกนะไม่ได้สอนให้หนูอาไปหักคอไก่นะความหมายคือรับในสิ่งที่ดีๆนะเพราะคนเรามันมีสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับลูกนะหนูให้นะครับนี่ครับ High Princess นะครับหรืออย่างนี้ก็ได้ลูก ไปติดตามอมยิ้มไว้ลูกไปกดติดตามไปกดเป็นเพื่อนอมยิ้มอย่างอมยิ้ม Tarot Diary ทั้งเพจแล้วก็ทั้ง Facebook ของอมยิ้มหนูเข้าไปติดตามไว้เลยหนูอามนะครับเราสองคนไว้ใกล้เคียงกันนะต่อไปเราสองคนจะต้องเด่นดังนะไม่ใช่เด่นดังนี้นะหนูต้องหาอาชีพอื่นเสริมด้วยนะครับอาชีพนี้เราทำได้แต่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่หลายคนเขาดูหมิ่นดูแคลนนะ แต่เราต้องให้เกียรติตัวเองเราเป็นคนที่มีคุณธรรมก็พออย่างครูพัฒน์เนี่ยอย่าพูดว่าเวอร์นะช่วยคนทำแท้งอ่ะไม่น่าต่ำกว่า200กว่าชีวิตแล้วไม่ให้เขาทำแท้งนะไม่ใช่เขาทำแท้งนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คือช่วยคนเบรกในการทำแท้งเนี่ยเยอะมากเลยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะอ่ะมาดูดวงคนอื่นต่อเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้นานนะครับ นะสุขภาพคุณปู่ไม่ได้แย่ลงนะครับที่เหลือคือไพ่แห่งเวรกรรมแต่เราทำสร้างกุศลไว้ลูกหลานเราต้องทำด้วยนะแล้วมันจะดีขึ้นนะตั๊กแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปา นะครับ ตั๊กแตนนะครับเกิดวันพฤหัสที่17ตุลา2534ปีมะแม่คนรักเก่ายังเนี่ยยังจมอยู่ความรักเก่าอีกทิ้งโลดหาผัวใหม่ซะตั๊กแตนยงโย ไพ่ขึ้น8ดาบนะวันนี้นะมีหนูอาร์มดูไพ่โคตรแม่นนะเนี่ยหนูอาร์มนะเขาก็รู้ความหมายอยู่นะไพ่ขึ้น8ดาบบอกเลยตั๊กแตนยงโยงนะครับบอกเลย เฮ้ยอยู่ทำไมวะ หาผัวใหม่ดีกว่าไหมหาคนใหม่ดีกว่าไหมอย่าไปรอกับแฟนเก่าแฟนเก่ามันไม่ได้เรื่องหรอกอย่ารอคนรักเก่ามันไม่ได้เรื่องนี่พูดแบบอาจารย์เฉลิมชัยนะเนี่ยรอชิบหายเลยวะโอ้ย อ่ะกดแชร์ไปกดแชร์ไปกดแชร์ไปคำถามที่2ตามด้วย2 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมากดแชร์ไปใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยที่มาช่วยแชร์ในวันนี้ไหนแหมร้องเป็นเพลงเลยนะครับ นะ มาต่อเลยนะครับตั๊กแตนยนโย่นะครับอย่าไปฝากความหวังไว้รักเก่านะครับมันไม่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะว่าบางครั้งเรามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้นะตั๊กแตนยงโย่ผูกโบทัดดอกจำปานะอันนี้สิ่งที่ครูพัฒแนะนำนะอย่าไปฝากความหวังไว้กับอะไรที่เก่าๆนะลูกนะคิดดีทำดีฝ่ายดีหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะลูกนะดูดวงกับครูพัฒก็ต้องไปปฏิบัติใช้ด้วยนะความรักเก่าเนี่ย เขาไพ่ขึ้นดาบเยอะมากเลยจะทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวปวดร้าวนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับด้วยความรักด้วยความหวังดีนะดูดวงกับครูพัฒไม่มีเงินสักบาทก็ดูได้ถึงครูพัฒจะมาบอกว่าให้ร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าหาน้องหมาน้องแมวผู้ดีสัจจะจริงนะชีวิตก็ต้องดิ้นรนไปแต่ไม่มีเงินก็มาดูดวงกับครูพัฒอย่าไปคิดเรื่องเงินนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับครูพัฒไม่ลำเอียงอยู่แล้วนะครับพิมพ์ขาไม่รักครูพัฒแล้วเหรอทำไมพิมพ์ไม่พิมพ์คำว่า24คือชีวิตมาราคาวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีไม่ค่อยใส่มาเลยนะมีโอกาสถูกรางวัลบ้างไหมมีค่ะแต่ต้องสร้างบุญบารมีบ่อยๆในการสร้างบุญบารมีลงทุนโดย เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนก็ได้สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาทำจากตัวเราเองก่อนก็ได้ทำบ้านให้สะอาดด้วยนะครับน้องพิมพ์นะครับทีหลังใส่มานะ24คือชีวิตชื่อเล่นชื่อพิมพ์เกิดวันอะไรใส่มาวันที่ใส่มาเดือนราศีพศปีนักษัตริย์ใส่มานะครับช่วงนี้ก็อาศัยบารมีไปก่อนเนาะโชคอาจจะมาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าอยากได้โชคใหญ่เราต้องสร้างกุศลและสร้างบารมีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ โอ้ยเหนื่อยคอแห้ง มากดแชร์ไปกดแชร์ไป มาต่อนะครับต่อไปนะครับพานัสพรพานัสพรหนูเปลี่ยนชื่อเปล่า พานัสพรหนูเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าทำไมชื่อหนูอ่ะ ใครเปลี่ยนชื่อให้หนูทำไมชื่อหนูทักษะเยอะจังเลยวะ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ การที่หนูใช้ชื่อหลายๆนี้นะครับหนูจะต้องเป็นคนที่อารมณ์เย็นมากๆเลยนะเพราะว่าอันนี้ชื่อจริงไหมเนี่ยถ้าหนูเปลี่ยนชื่อน้องมดถ้าหนูเปลี่ยนชื่อประเภทนี้นะหนูต้องเป็นคนที่จิตใจเย็นมากๆแล้วต้องเป็นสายก็จะศิลปะ artist นะครับถ้าอารมณ์ร้อนและวู่วามเนี่ยจะไม่ work และไม่ perfect เลยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนะครับหนูถามว่าอะไรวะเดี๋ยวหมอคัดดูดวงนี้ให้นิดหนึ่งหนูถามว่าอะไรนะมาดูนิดนึงนะครับ มาดูดิว่าหนูถามว่ายังไงนะครับ วันอังคารแข็งปึ๊กเหมือนวันเดียวกับลูกสาวเลยนะวันอังคารนะ21 กันยายน 2547 โอ้ปีเดียวกับลูกสาวด้วยนะครับนะ21 กันยาลูกสาวถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยลูกสาวจะอายุ16 ปีหนูอายุ15 ปีนะครับจะเจอรักซ้อนไหมคะ ไพ่ขึ้น10เหรียญ10เหรียญหมายความว่ายังไง10เหรียญเหมือนว่าสวยแต่10เหรียญนี้เขาบอกว่าหนูจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักหนูจะเจอทั้งรักซ้อนเจอรักที่หลอกลวงเจอรักที่ไม่จริงจังจริงใจวัยนี้ต้องโฟกัสไปที่การเรียนการศึกษาก่อนนะลูกนะครับต้องบอกด้วยความหวังดีนะลูกถ้าหนูยัง จมอยู่เรื่องของความรักคนที่เกิดปี46 47 48 3ปีนี้นะครับมีโอกาสที่จะถูกแทรกแซงหรือถูกผู้ชายย่ำยีหรือถูกเปิดซิงเปิดความบริสุทธิ์ต้องขอพูดตรงๆนะลูกเพราะเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วไม่ขอพูดหวานๆนะลูกนะฉะนั้นหนูอย่านะคนวันอังคารดื้อในมากๆเลยเหมือนลูกสาวเลยนะหนูอย่า หนูต้องเขาเรียกอะไรรักตัวเอง หนูต้องพยายามทำอะไรที่รักษาความ virgin ของหนูให้เยอะที่สุดหนูตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาอย่าไว้ใจผู้ชายผู้ชายไม่ขอโทษนะไอ้ผู้ชายวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยขอโทษนะมันมีหำมันมีกระเจียวส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่แม่งก็เหี้ยนะนั่นคือบอกไว้นะอันนี้บันทึกสดด้วยนะครับผมบอกตรงนะใครจะด่าผมก็แล้วแต่นะผมบอกว่า ผมด่าเพื่อเบรกผู้ชายไว้คนไหนดีก็ดีไปคนไหนที่มันเลวอย่าทำนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะควรจะให้เกียรติผู้หญิงนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะ นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นเนี่ยหนูตั้งเป้าหมายที่การเรียนการศึกษาวันอังคารเนี่ยเหมาะสำหรับการเรียนมากกว่าการหาแฟนนะลูกนะครับเพราะว่าไม่งั้นหนูจะเจออะไรที่แย่ๆในเรื่องของความรักเลยเพราะคนวันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าล้มแรงล้มเจ็บเจ็บแรง นะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ครูพัฒน์ไม่อยากให้เจ็บแรงนะลูกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะรักจริงจากใจนะครับครูพัฒน์รักจริงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ อ่ะ เข้าใจเนาะเข้าใจเนาะมาต่อนะครับมาต่อนะครับมาต่อนะทางนิยมดวงเปิดแล้วนี่หว่านะครับ รักนะจ๊ะจุบุจุบุ <laughs> ครับขอใจรัวๆครับขอใจรัวๆครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีแฟนสวยๆขอให้มีแฟนหล่อๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel เวลาดูย้อนหลังให้ไปดูที่ช่อง YouTube Channel ย้อนหลังด้วยนะครับทุกคนคนไหนกดติดตามช่อง YouTube Channel ครูพัฒน์แล้วกดเลข8มาให้หน่อยเด้อ อยากให้ทุกคนกดติดตามจังเลยนะมันเป็นผลประโยชน์คุณลูกดวงเด้อเพราะว่าผมบันทึกย้อนหลังไว้เพื่อที่จะให้คุณลูกดวงนะครับเพื่อจะให้คุณลูกดวงนะครับไปดูนะครับไปดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะหลังไมค์ขอเลื่อนเวลาก่อนนะครับแม่หลังไมค์เนี่ยเวลาดูดวงทีนี่มาจองกันเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี้ดูนี่ไม่ได้เอาหน้าไมค์ก่อนนะครูพัฒน์ไม่ได้เห็นแก่เงินมากมายนะครับขอเลื่อนก่อนนะเดี๋ยวขอพิมพ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้นิดนึง มาเช็คดวงกันไลฟ์สด ดีกว่านะจ๊ะด่วนจ้า นี่ครูพัฒน์เป็นคนง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าเวลาดูดวงแล้วเนี่ยครูพัฒน์เน้นที่หน้าไมค์ก่อนหลังไมค์เอาไว้ทีหลังนะโอ้ยขอบคุณมากที่กดเลข8แปลว่าไปกดติดตามช่อง YouTube Channel แล้วใช่ไหมอุ้ยขอบคุณมากๆครับใครอยากจะ stream ดูดวงสดๆกับครูพัฒน์ก็ stream มานะต้องกดด้วยนะถ้าคนไหนบอกว่าอยากเช็คดวงอยากคุยกันสดๆเนี่ยแบบเดี๋ยวครูพัฒน์จะเชิญนะต้องพิมพ์มาด้วยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์นะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนถามชัดตอบชัดเด้อรักจริงนะรักจริงนะครับรักจริงรักจริงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เด้อนะครับ นะ มาต่อนะ โอเล่ว่าไงครับแชร์แล้วโอเล่อย่าลืมพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตด้วยนะครับวันนะครับวันอังคารที่4พฤศจิกายน29 29ปีเลยวะปีขานใช่ไหมลูกเรื่องงานจะได้ข่าวดีเรื่องงานใหม่ครับมีโอกาสนะมีโอกาสได้ข่าวดีนะครับนะผมจริงๆบอกรายละเอียดมากกว่านี้ก็ได้นะจะได้รู้ว่าได้เซ็นไหมบางทีหมายความว่าการเซ็นนิติกรรมสัญญาเริ่มมานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมีโอกาสข่าวดีนะครับภายใน2เดือนนี้นะครับนะ นะครับนะคุณพองอะไรเนี่ยคุณปองจ๋าอะไรเนี่ยครับช่วยพิมพ์คำว่ายิปซีคือคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดและคณะราศีปีนักษัตริย์สายมาเชนนะยิปซีคือชีวิตหรือภาษาอังกฤษคือ Tarot of Life นะครับตามที่ชื่อเล่นแล้วก็เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใส่มาวันที่ใส่มาเดือนพศใส่มาปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนะเพื่ออะไรที่ชัดเจนและคำถามที่ชัดเจนด้วยนะครับเนาะนะครับด้วยความรักนะด้วยความรักนะครับนะครับนะ นะครับ นะใส่ให้ครูพัฒน์หน่อยเนาะนะครับ อ้าวครูพัฒน์ว่าแชร์ไปแล้วนี่หว่าแล้วทำไมไม่มาทีวะอมยิ้มทาร์ดเดรี่นะครับ อ่ะมาต่อนะโอเล่นะครับ เรื่องงานใหม่ขอให้มีความโชคดีนะครับให้ขึ้น Justice นะครับนะฮะ Justice นะขอให้มีความโชคดีนะครับสุริชาติบุญยิ่งครับ นะครับคุณตั้งสติเวลาดูดวงกับผมเนี่ยผมปากหมามากๆเลยนะครับ คุณต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับ1แชร์ คำถามที่1 1แล้วก็แชร์ออกไปปรับเฟซบุ๊กเองสาธารณะ แชร์ไป1ตามด้วยคำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นชื่อสุริชาติเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสใส่มาวันที่12มิถุนาราศีใส่มาปีพศเกิดใส่มาขยายความคำถามอย่าใช้ skill เด็กป.1 ถามต้องขยายความความรักของคุณว่าความรักของคุณอยู่สถานภาพใดคุณจะถามใดเรื่องของความรักนั่นคือ1คำถามคำถามที่2 2แชร์ปรับเฟซบุ๊กเองสาธารณะแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนและตามด้วยคำถามการเงินในสถานภาพช่วงใดคุณใส่มาผมจัดเต็มอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนะครับไม่ต้องห่วงครับ ผมให้ถึง3คำถามนะคุณลูกดวงทุกคนขานะครับผมให้ถึง3คำถามนะดูดวงกับผมไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทได้เลยนะครับเพียงแต่เรายื่นความจริงใจให้มานะครับคนดูดวงกับผมไม่ต้องเสียเวลายื่นความจริงใจให้มาแล้วคุณจะได้คำตอบจัดเต็มนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะเอามาต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับขอทางทีนิยมดวงนะครับนิยมดวงเลข8ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวใส่รายละเอียดมากกว่านี้นะครับ มาเนี่ยคนไม่หล่อทำอะไรก็ผิดเสมอจริงหรือเปล่าไม่หล่อไม่เป็นไรนะอยากทำถูกไหมล่ะทำตัวให้รวยคำว่าทำตัวให้รวยคือต้องผลักดันตัวเองให้รวยก่อนรับรองจะไม่มีอะไรที่จะมาบั่นทอนจิตใจได้เราต้องขยันพอรวยแล้วมันความหล่อมันจะเข้ามาเชื่อไหมล่ะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ แชร์แล้วนะครับแก่น9 มกราคม 36นะครับปีนี้สมัครเรียนต่อโทจะติดไหมคะนะมีโอกาสถ้าดิ้นรนจริงๆก็มีโอกาสนะมีโอกาสต่อโทได้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนานะครับปรารถนานะครับนั่นคือสิ่งที่ครูพัฒน์แนะนำนะครับโอเคโอเคนะครับนะครับ นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ครูพัฒน์นะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับที่มาช่วยแชร์ในวันนี้นะครับนะครับนะครับแหมร้องเป็นเพลงเลยนะครับ มาต่อนะครับมาต่อนะครับมาต่อเด้อมาต่อนะครับนะครับ ตาหวานแชร์แล้วนะครับตาหวานแชร์แล้วครับยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อกิ่งกดแชร์ไปคำถามที่2ก็ใส่เลข2มานะ2แชร์2ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อกิ่งนะครับวันอังคารราศีกุมปีอะไรวะอายุเท่าไหร่วะใส่อายุมาด้วยก็ดีเด้อจะได้รู้อายุเท่าไหร่อยากรู้ว่าทำไมถึงขายขนมคุกกี้ที่โรงงานขายดีมีคนสนใจซื้อเดี๋ยว โอ้ เอางั้นเลยเหรอ อุ้ยคุยกันยาวอะ เรื่องการตลาดคุยกันยาวอะบวกกับดวงด้วยนะครับ อย่างนี้ อยากรู้ใช่ไหมเราต้องไปถามคนในโรงงานหน่อยว่าเขาต้องการอะไรไพ่ขึ้นสองดาบบางทีเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว เข้าใจไหมเราต้องไปถามคนในโรงงานเราต้องไปผูกมิตรมาใหม่ๆเราต้องทำเฟซขึ้นมาสร้างโปรไฟล์ดีๆแล้วเสร็จแล้ว add เฟซเพื่อนในโรงงานทุกๆคนไว้ add แล้วเปิดสาธารณะพอเปิดสาธารณะเสร็จแล้วปั๊บนะไพ่ขึ้นสองดาบปัญหาใกล้ตัวอยู่ที่ไอเดียและแนวคิด mindset เราเอง mindset ก็คือ เราต้องสร้าง โปรไฟล์เราขึ้นมาเกี่ยวกับขนมและสร้างเพจขึ้นมาด้วยพอสร้างเพจขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บเราต้อง จะขายของอะไรเราต้องสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วให้เขารู้ว่าเขาอยากจะกินขนมเรามันมีผลประโยชน์อะไรอย่างไรฉะนั้นอย่าขายแค่คุกกี้ เราต้องทำอะไรให้เป็นเอกลักษณ์ความสวยความงามเอกลักษณ์และดึงดูดนะคะไพ่ขึ้นสองดาบเนี่ยพัฒนาสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด บางครั้งนะโว้ยใส่เสื้อผ้าที่มันดูดีเป็นคนขยันทำงานแล้วก็บางครั้งขายภาพโปรไฟล์อะไรที่สวยพวกเนี้ย ขายของพวกนี้ต้องสวยไว้ก่อนนะแล้วก็มีความจริงใจให้ยื่นให้กับลูกค้าไปมันก็จะมีสิ่งที่ดีนะปัญหามันอยู่ที่แนวคิดก่อนมากกว่านะครับ อย่าลงทุนทำอะไรเยอะๆแต่สร้างแล้วหาออเดอร์ก่อน นะหาออเดอร์ก่อนนะนั่นคือสิ่งที่บอกว่าผมอาจจะพูด ประหยัดเวลานิดนึงเพราะคนอื่นอีกเยอะไอ้นี่คุยกันยาวนะเรื่องการตลาดคุยกันยาวนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่ะมาต่อนะครับมาต่อเลยนะครับ นะครับคำถามที่2ก็ต้องใส่เลข2มาด้วยนะครับไม่งั้นผมข้ามนะครับ24คือชีวิตแชร์แล้วมดนะครับเกิดวันเสาร์ที่9มกราคม2542ราศีอะไรวะ ธนูอายุ21ปีความรักเป็นเยี่ยงไรอย่างไรมีคนคุยค่ะดูกันไปก่อนแล้วดูว่าไอ้คนที่เข้ามาคุยเราเนี่ย เขาปัญหาเก่าๆเขานี่เขาคลีนบ้างหรือยังเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่เรายังไม่รู้ก็ได้ข้างในนะครับคุยกันได้แต่ต้องดูว่าเขาสายธรรมะไหมแล้วปัญหาเก่าๆเขาเคลียร์ไหมหรือญาติพี่น้องเขาห่วงเขาไหมอะไรเงี้ยบางคนแบบปัญหาคือปรากฏว่าที่อยู่ไม่ได้เพราะว่าญาติพี่น้องห่วงหรือว่าเจ้ากี้เจ้าการอะไรเงี้ยนะโอเคนะครับผมขอลงทุกคนคนไหนคนที่เข้ามาไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ผมด้วยนะคนไหนกดติดตามแล้วกดเลข8มาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการบันทึกย้อนสอนย้อนหลังนะครับ